ถามจริงเหอะ
หืม
ได้ของหรือได้ของกินถึงจะหายงอนจริงๆเหรอไม่มีวิธีการอื่นเลยเหรอ
เขาบอกว่าผู้หญิงเวลาได้กินเนี่ยมีความสุข
เออ
ไอ้เรื่องงอนที่หายไปหมดเลยอะยิ่งได้กินอิ่มๆของที่ถูกใจเค้กเบเกอรี่นะคะไอศครีมโอ้โห
เออ
ขอบอกเหอะเรื่องอะไรเหรอฉันงอนเรื่องอะไรฉันจำไม่ได้
ค่ะ <laughs> อิ่มเสร็จแล้วหลับเลย
อิ่มแล้วหลับเลย
หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
ใช่
ก็เป็นวิธีการก็อันนี้ก็ฟังจากกระบอกเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งนะที่แบบว่าเคยมีปัญหานี้มาก่อน
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติงอนขึ้นมาวิธีการง้อง่ายมากเลยหาอะไรก็ได้ให้เธออิ่มท้องไป อัดน้ำอัดแป้งอัดข้าวเหนียวอะไรอัดหมดก็ได้
ผู้ชายผู้ชายหายไปไหนไปจ่ายตลาด <laughs> ไปซื้อของมาตุนให้ผู้หญิงกินเออ
เออ เออก็ดีนะ เออเออแล้วมีแบบเมนูพิเศษไหมที่แบบว่าได้กินอันนี้ปุ๊บหายงอนเลย
หรือบางคนนี่ผู้ชายบางคนใช้วิธีการง้อโดยไปซื้อเบเกอรี่น่ารักน่ารักลายน่ารักน่ารักอะแช่ตู้เย็นไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโน้ตทิ้งไว้นิดนึงเป็นโน้ตแบบง้ออะ
อืม อืม ค่ะ อย่ากินนะ
ไม่ใช่
<laughs> โน้ตทิ้งไว้นิดนึงอย่ากินนะเอาไว้ประดับเฉย
ไม่ใช่ง้อสิโน้ตแบบคำง้ออะเออติดไว้ปุ๊บแล้วก็เปิดเข้าไปสิก็เปิดตึ๊ดอ๋อเจอเบเกอรี่หายงอนแล้ว
ๆอ๋อ เออก็ดีก็ดี
น่ารักน่ารักนะคะ
นะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะวิธีการนี้จิ๊กซอว์เขา confirm มาตัวเขาหายงอนนะแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะงอนเพิ่มหรือเปล่าเออ่นะคะแต่สำหรับถ้าเกิดใครเนี่ยมีวิธีการง้อแบบอื่นสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็แล้วแต่ที่เคยง้อแฟนบ่อยๆนะแล้วรู้สึกว่าวิธีการนี้เนี่ยมันใช้ได้ผลจริงๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งอะหายงอนได้จริงๆรวมถึงคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายท่านใดที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะบอกอะว่าถ้าเกิดฉันงอนนะเธอทำแบบนี้เหอะแล้วฉันจะหายงอน
อืม หายงอน ใช อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ เออ
เพราะว่าที่ผ่านมานี่คือเธอเอาใจฉันไม่ถูกเลยเกาไม่ถูกที่คันอะไรอย่างงี้
ทำยังไงดีอะ
เออ
บอกอย่างนั้นด้วยเหรอคือเฮ้ยฉันงอนนะ
บอกผ่านทางรายการเรานี่แหละเป็นสื่อเลยว่าคุณต้องการอะไรบางทีเราไม่กล้าบอกไงเดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยอยากได้ของกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออืม ค่ะ <laughs>
อาจจะไม่กล้าบอกแบบเขินเขินก็บอกผ่านทางราย่การของเรานะคะโทรมาพูดคุยก็ได้ไม่กล้าบอกชื่อจริงบอกนามสมมุติก็ได้
ใช ใช
นะคะเราจะสมมติตัวเองเป็นมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีนะหรือไม่ก็แบบว่าส่ง
่
SMS เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 4890011 ค่ะครั้งละ 3 บาทหรือว่าตามแต่เครือข่ายของแต่ละท่านนะว่าใช้เป็นโปรโมชั่นแบบไหนนะคะถ้าเป็นเบอร์
อืม ค่ะ
02 ก็ 936 3202 และ 02 936 3203 นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับอาการที่ไม่ธรรมดาเป็นนามธรรมเป็น abstract คือเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายด้วยกฎทางทฤษฎีวิทยาศาสตร์ได้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ abstract ซึ่งเป็นทั้งหญิงและชาย
ส่วนใหญ่จะเป็นกับผู้หญิงอะ
ผู้ชายก็เป็นนะเดี๋ยวนี้
หรอ
ใช่ขี้งอนบ่อยๆนะ
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
เป็น
อาการงอนหลายๆคนสงสัยเอ๊ะงอนมันเกิดจากอะไรต่อมใต้สมองพิทูอิตารีผลิตฮอร์โมนแห่งการงอนออกมาหรือเปล่า
ค่ะ เออ อาจจะใช่
มันมีที่มาที่ไปอย่างไรมันมีกลไกอย่างไรในเรื่องของการงอนนะคะวันนี้เราหาคำตอบแล้วก็หาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วอยากรู้ไหม
ค่ะ ใช่
งอนมันเกิดจากอะไรนะคะเขาบอกว่างอนเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะ
อืม
โดยเฉพาะเมื่อคุณผู้ชายเจออาการแบบนี้เข้ากับแฟนของตัวเองเนี่ยจะเกิดอาการงงงวยเพราะว่าไม่รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจุดเริ่มต้น
งอนอะไร
มันเกิดสาเหตุการงอนเกิดจากอะไรเกิดจากขั้นตอนไหนและที่สำคัญเนี่ยรู้แต่ว่า
อา
มันงอนแล้วอ่ะมันมีอาการงอนขึ้นมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย ฉันทำอะไรผิดฮะอะไรเหรอ
ไม่รู้งอน
อยู่ดีๆก็แบบงอนขึ้นมาอะไรอะคือก็งงนะผู้ชายก็งงนะ
เออ แล้วผู้ชายก็งงคือไม่รู้ว่างอนตอนไหนปัญหาคือไม่รู้ว่างอนเรื่องอะไรด้วยคือทำมาหลายเรื่องต่อหลายเรื่องแต่มาเห็นอีกทีตอนงอนแล้วบางครั้งผู้ชายก็แบบแหมโทษผู้หญิงไงแบบว่าเธองอนไม่มีเหตุผลใช้แต่อารมณ์
อืม ค่ะ ค่ะ งองแงงอะไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าผู้หญิงเนี่ยเขามีเหตุผลถึงแม้ว่าเหตุผลมันจะไม่เป็นเหตุผลหรือเหตุผลมันอาจจะไม่สมเหตุสมผลก็ตาม
ค่ะ เหตุผลมันไร้เหตุผลใช่ไหม
แต่มันก็มีเหตุผลนะคงไม่มีใครอยู่ๆแบบโอ๊ยใบไม้ปลิวงอนน่ะ
อืม เออ
อุ๊ยฟ้าแบบเมฆกระจายงอนน่ะไฟดับไฟดับงอนน่ะอะไรอย่างนี้มันไม่มีแบบนั้นหรอกมันต้องมีการเกิดของการกระทำเกิดขึ้นและมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขางอนนั่นเองนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาอาสาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชายว่าอาการงอนเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วจะมีวิธีการรับมือมีวิธีการงอนง้ออย่างไรบ้างนะคะเขาบอกว่าเหตุผลของการงอนผู้หญิงทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่า
งอนอะมันไร้เหตุผลหรือเปล่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่องอนมันก็ต้องมีเหตุผลสิอย่างที่บอกไปถึงแม้ว่าเหตุผลมันจะไม่สมเหตุสมผลก็ตาม
เธออะไปมองผู้หญิงคนอื่นตอนเดินด้วยกันเออเธอไม่ตามใจเราเมื่อกี้เราจะกินอะไรเนี่ยเธอไม่ยอมตามใจเรา
อันนี้ก็สมควรนะ ทำไมอ่ะรักกันทำไมไม่เอาอกเอาใจกันเลยงอนถ้าลืมวันเกิดเรางอน
เออ อื ม งงอน
มันก็มีเหตุผลเหมือนกันใช่ไหมคะมันก็แล้วแต่เหตุผลส่วนตัวที่ผู้หญิงจะคิดได้ในขณะนั้นแหละที่จะมาสร้างเป็นอารมณ์ของความงอนแต่ว่าโดยเหตุผลที่ผู้หญิงคิดเนี่ยเขาอาจจะมีสาระหรือว่าไม่มีสาระแต่คุณผู้ชายก็ต้องทำความเข้าใจนะคะอย่าคิดว่าเหตุผลของตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเหตุผลของผู้หญิงเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็อย่าลืมอย่าหลงเขาเลยอย่าละเลยอย่าหลงลืม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ให้แบบว่าสังเกตด้วยว่าแฟนของเรามีนิสัยอย่างไรเขาเซนซิทีฟเรื่องไหนเขาต้องการการดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษ
ก็แบบบางทีผู้หญิงนี่ไงก็คือไม่ได้งอนเรื่องอะไรที่มีเหตุผลหรอกก็แค่ว่าผู้ชายไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยดูแลเออดูละเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบงอนให้เขาแบบมางอนิดนึงจะได้รู้ว่าอ๋อเขายังรักเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ งอน งอนซื้อเสื้อคู่มาก็ไม่ยอมใส่งอน
งอน
อุตส่าห์ซื้อมาให้ก็ตอนแรกตกลงเราว่าจะใส่เสื้อคู่กันงองแงงไหมแต่มันก็มีเหตุผลไงก็อุต่ส่าห์ซื้อมาแล้วแล้วก็อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งใส่รักก็อยากจะใส่เป็นแบบว่าแพ็กเกจคู่อะไรอย่างนี้คู่หูดูโอแต่แบบไม่ใส่อ่ะก็งอนไงใส่อยู่คนเดียวนะคะสาเหตุนะคะสาเหตุของการงอนเนี่ยก็เกิดจากผู้หญิงเนี่ยต้องการความรักความเอาใจใส่การเอาอกเอาใจนี่แหละเหตุผล
อืม งองแงง ใช ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
basic เบเบ
ค่ะ
นะแค่นี้เองแล้วก็อยากให้เอาใจอยากได้รับความสนใจในช่วงเวลานั้นๆแต่ผู้ชายก็เหลือเกินไม่รู้ไงว่าเรามีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่พยายามที่จะเข้าใจไม่พยายามที่จะใส่ใจเรียนรู้ในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยขนาดคุณเป็นแฟนกันแท้ๆเลย
อืมใช่ ค่ะ
น่างอนเนาะนั่น
น่างอนเออ
มาอีกแล้วอารมณ์มาอีกแล้วนะคะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ผู้ชายเนี่ยพูดอะไรไม่ถูกหูทำอะไรไม่ถูกใจหรือว่าสัญญาอะไรไว้แล้วทำไม่ได้สัญญาว่าจะโทรหาตอน2
อืม ค่ะ เออ
ทุ่ม
ไม่โทร
รอจน4 ทุ่มแล้วไม่โทรสัญญาว่าจะพาไปกินข้าว5 โมงเย็นละยังไม่ได้ยิน
ยังไม่โผล่มาเลยใช
ยังไม่โผล่มาเลยแต่งตัวเป็นแม่สายบัวแต่งตัวรอเกอร์นะฝ่ายหญิงก็จะงอนทำให้ฝ่ายชายเนี่ย
่
หันกลับไปพิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดเขายัง่รักเรานะเขาจะต้องแบบว่าพิจารณาตัวเองแล้วก็ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ง้องอนเราแต่การงอนนี่คือไม่เหมือนโกรธนะเพราะเราต้องการให้เขาแก้ตัวไงเพราะว่าเรารักเขาเราก็อยากจะให้โอกาสเขาแต่ว่าไม่รู้จะพูดยังไงจะไปสั่งสอนก็ไม่ได้ไม่ใช่บุพการีเขาก็เลยใช้วิธีการงอน
ใช อืม ใช่ ใช่ค่ะ งอนให้เขารู้ตัวเองถ้าสำนึกได้ก็ต้องปรับปรุงอะไรอย่างนี้
นะ อืม อืม ทีนี้ถ้าผู้ชายดันไม่รู้ล่ะว่างอนว่ากำลังงอนอยู่นะ
ค่ะ <laughs> เออจริงๆนะผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะคือก็แบบนั่งทำอะไรเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงก็แบบทำหงุดหงิดเป็นอะไรของเขาก็อาจจะแบบหงุดหงิดของเขาไปอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจเอออาจจะคิดแบบนั้น
เออ เออ เออมีประจำเดือนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วคุณสังเกตสักนิดเถอะมันจะมีอาการที่บ่งบอกว่าตอนนี้อยู่ในอารมณ์งอนหรือนอยหรืออารมณ์แบบว่าไม่โอเคแล้ว
ค่ะ งอน อืม แต่ผู้หญิงเขาจะมีเทคนิคไงน้ำเสียงของเขาจะไปละน้ำเสียงหน้าตาบุคลิกต่างๆมันจะไปเลยอะไม่ใช่แบบว่า
ต้องยุ่ง เออ
<laughs> งอนนะงอนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
บ้า เวลางอนน้ำเสียงเป็นยังไงจิ๊กซอว์
ทำไมถึงทำอย่างเงี้ยนี่เยือกเย็นไง
เอ้ยนี่มันโกรธปะเนี่ย
<laughs> โกรธด้วยงอนด้วย
เดี๋ยวแต่เขามีอาการแบบว่าอาการ basic พื้นฐานเลยนะอย่างแรกคือเงียบ
ค่ะ ไม่
นิ่งไม่พูด
ไม่ไม่ไม่ basic ไปจิ๊กซอว์ไม่ใช้เพราะว่าเงียบนิ่งเขาไม่รู้เขาไม่รู้นิ่งเงียบปุ๊บเขาก็จะแบบเยือกเย็นเฉยๆก็ไม่รู้สึกอะไรต้องพูดให้เขารู้สึกว่า
อ้าวเหรอ advance ใช่ไหม อ๋อ อืมอืม
เราเยือกเย็นนะเราเสียงเราเปลี่ยนนะ
อ๋อ
วันนี้ไปไหนกับใครล่ะ ไม่สนใจกันเลยเอ๊ะเห็นไหมล่ะ
เอ อเอออันนี้ทนเสียงได้ อันนี้เป็นขั้น advance แต่ก่อนจะไปดูขั้น
advance
advance ไปดูขั้น
ค่ะ
basic กันก่อนนะคะ
อ่ะ
อย่างแรกเงียบ
เงียบ
ไม่พูดส่วนใหญ่นะ อันนี้เป็นผู้หญิงส่วนน้อย
บึ้งตึงทำใช้สายตาใช่ไหม
อ่ะไม่พูด ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ เหมือนกับคุณเป็นสภาวะสุญญากาศ แบบว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
อ๋อถามอะไรคุยอะไรก็ไม่ตอบ
ถามคำตอบคำ
อ๋อ
กินข้าวหรือยัง กินแล้ว
อืมแล้ว
อืมกินกับอะไร
กินกับข้าว
กินคนเดียวนี่แหละ
<laughs> ใครไม่ตอบ
เออพูดน้อยผิดวิสัย อย่างวันที่พูดมากเหมือนเราสองคนอย่างเงี้ยวันนั้นเกิดแบบพูดคำถามคำตอบคำนะแล้วก็เปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ปกติแล้วเวลาดีเนี่ยเธอจะออกไปช้อปปิ้งแต่เวลานี้เธอนั่งเฉยๆนั่งดูนั่งจ้องต้นไม้
ดูทีวี
นั่งแบบว่าดูทีวีเอาหูไปนะเอาตาไปไร่หน้าตาเนี่ยจะไม่ค่อยสู้ดีนักแล้วก็มีอาการเวลาโดนเนื้อโดนตัวจะแบบสะดุ้งเกร็งอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าอย่ามายุ่งฉันเดี๋ยวเนื้อทองฉันหลุดอันนี้เป็นอาการ
อืม ค่ะ มีห่วงตัวขึ้นมาทันทีทันใด
basic ที่คุณสังเกตได้เลยสันนิษฐานได้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งงอน
งอนอยู่แล้ว
นะคะแล้วก็ยังมีอีกแบบว่าสะบัดสะบิ้งนิดหน่อยแล้วก็จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดคำถามในใจว่าเป็นอะไร
อืม อืม
ทำไมเป็นอะไรเนี่ยคือต้องการให้ผู้ชายถามว่าเป็นอะไรเออว่าเป็นอะไร
ใช่ แต่ผู้ชายไม่ถามสักที
แต่ผู้ชายไม่ถามพอผู้ชายไม่ถามผู้หญิงก็แบบว่ามีอาการแบบ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ยิ่งหงุดหงิดนะอันเนี้ย
โอ้ทำไมแบบฉันจะทำยังไงดีให้แบบว่าให้เธอรู้สักทีเหอะว่าแบบฉันงอนใช่ไหมมันก็จะเป็นขั้น
อืม
advance ก็อย่างที่จิ๊กซอว์บอกอาจจะเริ่มมีพูดมีน้ำเสียงมีสำเนียง accent
ค่ะ อืม ใช่
ประมาณแบบว่า ต้องมายุ่งเลยที่ตอนนี้ทำไมมาสนใจเมื่อวานไปไหนมาจะเริ่มใบ้
เออ เริ่มไป
จะเริ่มเป็นเกมโชว์คือจะเริ่มมีใบ้นิดนึง
อ๋อ ไอ้ที่เรื่องโกรธเนี่ยผู้ชายไม่พูดมาพูดในเรื่องที่เราไม่รู้ อ๋อโทษทีเมื่อวานไปกับใครอะไรนี่ไหนมาพูดปุ๊บเออบอกเลยอะไรอย่างงี้อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งมีปฏิกิริยาแบบนี้เนี่ยคุณสันนิษฐานไว้ก่อนว่างอนทีนี้คุณก็ต้องมานั่งทำการบ้านทบทวนแล้วว่า
ค่ะ
ย้อนไปละค่อยๆ replay กลับไปละมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ฝ่ายนั้นจะงอนขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยมาดูวิธีการง้อนะคะว่ามีวิธีการง้ออย่างไรบ้างเขาบอกว่าอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชายเนี่ยต้องมีความอดทนในการง้อผู้หญิงเนี่ยอยากให้คนรักเนี่ยให้ความสำคัญเอาใจใส่ใจดูแล
อืม ค่ะ ค่ะ
take care เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พูดจาดีๆแล้วก็ขอโทษขอโพยกันซะทั้งที่ยังไม่รู้แน่ชัดว่าใครผิดก็ตาม
อื ม ค่ะ ใช่
ขอโทษไว้ก่อน
ขอโทษไว้ก่อน
มันไม่เสียหลายตัวเองเขาขอโทษนะเขาไม่ได้ตั้งใจ
อืมเขาไม่ได้ตั้งใจไปกับคนอื่นฮะ
ทั้ง เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้ตัวเองจับได้
<laughs> ตบปัวอะไรอย่างนี้เลยนะจากที่จะดี
เออ อ่ะก็อย่างเงี้ยตัวเองเขาขอโทษนะเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่อย่าไปบอกนะในใจคิดเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้ตัวเองจับได้นะตัวเองดันจับได้เองตัวเองผิดนะเนี่ยอะไรอย่างงี้นะแล้วก็หันหน้ามาคุยกันเคลียร์กันให้จบๆที่สำคัญนะคะเรามีวิธีการแนะนำของคุณผู้หญิงนอกจากจะเอาของกินมาล่อเอาของ
ค่ะ อืม
สวยๆงามๆมาให้แล้วเนี่ยคุณควรจะรีบง้อตั้งแต่ระยะเริ่มแรกของอาการงอน
ค่ะ
พอถ้าเกิดคุณปล่อยให้เวลาการงอนเนิ่นนานเนี่ยคุณจะง้อยากมากกว่าปกติ
ใช
อย่างเห็น่เขาเริ่มงอนตัวเองรีบเลยรีบไปทำอะไรก็ได้ให้เขาหายงอนขอโทษพูดดีๆเอาใจซื้อของมาให้กินพาไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้แล้วแต่ที่แฟนของคุณเนี่ยเขาแบบจะจับไต๋ได้อะว่าแฟนของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนชอบแบบไหนนะคะแล้วก็งอนแบบให้ความมีความอดทนนิดนึงอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
งอนง้อเขานิดนึงให้เขาแบบว่าอดทนหน่อยให้แบบว่าให้เขาหายโกรธแค่นี้ง่ายมากเลยผู้หญิงเราหายโกรธแล้วเวลาเห็นผู้ชายเอาใจใส่ดูแล
ค่ะ ใช่
take care
ถูก
นะคะแต่ผู้ชายบางคนไม่แบบนั้นไงผู้ชายบางคนพอเห็นผู้หญิงงอนปุ๊บงอนตอบเลย
งอนตอบ
แล้วก็กลายเป็นผู้หญิงอะที่ต้องเป็นงอนง้อตัว
ฉัน ต้องงอ เขาขอโทษเขางงไง
เองเป็นอะไรเขาขอโทษต่อไปเขาจะไม่งอนแล้วอะ
ไม่เอาอ่ะอย่างนี้มาสลับกันก็ไม่ดีนะใช่ไหมอย่ามางอนตอบไม่เอาไม่ชอบเลย
อะไรกันนี่ นะคะเขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชายก็ได้เรียนรู้วิธีการงอนของฝ่ายหญิงแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลมันมีสาเหตุมันมีอาการแล้วก็มีวิธีการง้องอนด้วยเชื่อว่าวันนี้ข้อมูลที่นำไปฝากกันเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับแฟนของคุณได้ต่อไปเนี่ยคงจะลดปัญหาระหองระแหงลดอาการงอนง้อกันลดอาการแบบว่าทะเลาะกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีอีกเรื่องนึงนะคะเขาบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนอกจากจะเป็นวิธีการง้อที่สมเหตุสมผลและเป็นวิธีการง้อที่ผู้หญิงหายงอนแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีวิธีการป้องกัน
อืม ค่ะ อื
ไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งงอนไม่ใช่งอนก็งอนไปดีเดี๋ยวง้อมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะคือผู้หญิงเราเนี่ยจะให้โอกาสประมาณ
ม ค่ะ ค่ะ
2-3 ครั้งนะแต่ถ้าเกิดงอนแบบว่างอนเรื่องเดิมๆอะ
ค่ะ
แล้วแบบไม่มีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคราวนี้มันจะเริ่มกลายเป็นเรื่องราวของการทะเลาะกันละ
ใช่
มันจะกลายแบบว่าเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอ มันเป็นแบบนี้อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะคุณก็ต้องมีวิธีการป้องกันการงอนตุ๊บป่อง
อืม ค่ะ
ต้องงอนตุ๊บป่องด้วยนะเพราะเวลางอนนั้นหน้าผู้หญิงก็จะแบบ
ตุ๊บป่องด้วย
แอบแก้มนิดนึงอะแบบ
พองลมเลยทีเดียวอ่ะ
อันนี้พองทั้งตัวเลยแต่ไม่ได้งอนนะ
เอาจริงเหรอ อันนี้พูดแบบว่าธรรมดาธรรมดาใช่ไหมอืม
ใช่นะคะมันก็มีวิธีการป้องกัน8วิธีที่จะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดอาการงอนขึ้นคุณจะได้ไม่ต้องไปง้อไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาตัวเองเขาขอโทษขอโทษไม่ต้องไปเสียเงิน
ค่ะ อืม ใช่
ซื้อของมาให้กินซื้อของมาให้
โอ้ยนิดนึงเหอะนิดนึงเหอะ
ไม่ต้องเสียเวลาพาไปช้อปปิ้งเพราะฉะนั้นคุณมีวิธีการป้องกันง่ายๆอยู่ทั้งหมด8ข้อด้วยกันนะคะอย่างแรกเลยค่ะจำเอาไว้ว่าอย่าโกหก
ค่ะ อื
โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญอันนี้ยิ่งห้ามโกหกเด็ดขาดอย่างเช่นโกหกว่าตัวเองฐานะดีกว่าความเป็นจริง
ม ค่ะ ใช่
โกรธนะคือผู้หญิงเราไม่ได้ง่าเงินนะแต่แบบว่าโกรธอะว่าเอ้ยในเมื่อคุณแบบว่าโกหกกันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วอะแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไง
ไม่ได้มาก อื ม ใช่
นะคะรวมถึงโกหกเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตคนนั้นเลิกแล้วเมื่อวานนี้ไปกินข้าวเห็นเดินผ่านร้านยังป้อนข้าวป้อนน้ำกันอยู่เลยนะในบีบียังมีไลน์มีแชทคุยกันอยู่เลยนะคะจับได้ทีหลังเนี่ยมันเสียความรู้สึกอันนี้คือสาเหตุของการงอนข้อแรกนะคะ
ค่ะ ควงกันเออใช่ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองก็คือว่าวิธีการป้องกันอ่ะคุณเนี่ยห้ามจีบผู้หญิงอื่นหรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยห้ามจีบผู้ชายอื่นทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วยนะ
อืม ค่ะก็คืออยากคิดจะมีคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช
อย่ามีกิ๊กอย่าทำลายความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งด้วยการนอกใจหรือแบบว่ามีใจโอนเอียงให้กับคนอื่นนะคะวิธีการป้องกันข้อที่3ก็คือว่าคุณอย่าตวาดหรือข่มขู่ใส่กันคือคุณต้องให้เกียรติกันด้วยคำพูดทั้งต่อหน้าและลับหลัง
่ ค่ะ อืม คือแม้จะทะเลาะกันรุนแรงยังไงก็ตามใช้เหตุผลดีกว่าพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงที่ดีเพราะว่าบางทีเนี่ยพออารมณ์โกรธเชื่อว่าหลายๆคนมีอารมณ์โกรธปุ๊บจะมีไอ้คำพูดต่างๆที่มันไม่เหมาะสมอะเข้ามาแล้วไม่ทำให้โกรธขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ ใช่ บางทีก็คือไปสาวเอาข้อเสียข้อด้อยหรือว่าความผิดพลาดในอดีตของอีกฝ่ายหนึ่งอะมาตอกย้ำทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่นะคะต่อมาค่ะห้ามพูดหยาบคายทั้งต่อหน้าและลับหลังเพื่อน
ใช่ มันก็จะบั่นทอนความรู้สึก ค่ะ ใช่
จะพ่อขุนรามมาก็ห้ามมา
ใช่ค่ะ
อัญเชิญท่านกลับไปก่อนนะคะคือแบบว่าเฮ้ยมันไม่ดีอ่ะเราต้องให้เกียรติคนที่เรารักสิมันไม่ให้เกียรติกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ใช่แล้วนะคะ
นะคะต่อมาค่ะห้ามผิดนัดซ้ำๆซากๆไม่ใช่เดี๋ยวโทรไปนัดกันผู้หญิงก็ดีใจหรือผู้ชายก็ดีแต่ส่วนใหญ่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับผู้หญิงนะจะแบบว่าเตรียมเวลาไง3ชั่วโมงฉันตื่นขึ้นมานวดหน้าขัดหน้าเข้าคอร์สสปาผิว
อืม แต่งตัวเรียบร้อยสวยแล้วอะ ใช่ แต่งหน้า ค่ะ
ปรากฏว่าโทรมาตัวเองเขาติดประชุมอ่ะขอโทษนะแค่นี้นะต้องเข้าประชุมละตืดตืดตืดผู้หญิงแบบ
ตืด 3 ชั่วโมงที่ผ่านมา
35,000ที่หมดไป
<laughs> อันนั้นเยอะด้วยนะ
คือแบบทั้งเสียเวลาทั้งเสียเงินทั้งเสียความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการนี้เนี่ยทำให้เขางอนยังไงก็งอนแน่นอนอะผิดนัดหรือถ้าคุณจะมาสายมาเลทรบกวนช่วยโทรแจ้งล่วงหน้าด้วยบางทีผู้หญิงเราเนี่ยจัดเวลาเอาไว้แล้ว
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดแบบบอกขอให้บอกนิดนึงเหอะจะได้ไม่ต้องรีบออกจากบ้านจะได้ไม่ต้องรีบแต่งตัวจะได้เอาเวลาแบบว่าให้อาหารหมาอาหารแมวกวาดบ้านถูบ้านทำงานบ้านไม่ใช่แบบรีบลุกๆๆๆสุดท้ายไปนั่งรอในร้านอาหาร
ใช่ ค่ะ
4-5 ชั่วโมงอะนอนอยู่บ้านสบายใจกว่าไหม
อื ม ใช่
นะแล้วข้อสุดท้ายค่ะ ก็ถ้าอันนี้เป็นเคสของคุณผู้หญิง ถ้าไม่อยากให้คุณผู้ชายงอนเนี่ย อย่าแต่งตัวแล้วก็อย่าช้อปปิ้งนานเกินเหตุ
อันนี้ก็จริง
คือบางทีผู้ชายตกใจ เฮ้ยไปช้อปปิ้งหรือไปหลับในห้างเนี่ย เข้าไป8 ชั่วโมง
คือเลือกอยู่นั่นแหละอะไรใช่ไหม
คือแบบ เออ
ไม่แต่ก็ต้องเข้าใจนะผู้หญิงคือก็ขอเลือกนิดนึงอะเรียกเฉพาะของเซลล์นี่ก็ต้องเลือกดีๆด้วยนะแล้วก็แบบช้อปปิ้งเป็นความสุขอะยังไง 2-3 ชั่วโมงนี่แป๊บเดียวเองนะไม่ได้นานเลยนะ
เออ ก็ไม่รู้ว่าคำว่านานเกินเหตุก็ไปคุยกันนะคะ ว่าคำว่านานที่อีกฝ่ายหนึ่งรับได้ในกี่ชั่วโมง
อืม ค่ะ
แต่ผู้ชายบางคนเขาก็ไม่นี่ไงไม่ซีเรียสอ่ะคุณก็ดูของคุณเดี๋ยวผมไปดูของคุณ
ใช่ อืมของผม
ผมไปดูของผม <laughs> ผมไปดูของผมนะแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วโทรคุยกันนะเจอกันอ่ะอย่างนี้ก็ happy ก็ไม่มีปัญหาอะไรจะเดินกันคนละ7-8
ค่ะ อืม ใช่
ชั่วโมงก็เดินไปมีแรงเดินก็เดินไป
ใช่ ค่ะ
ถ้าแบบนี้คือคุยกันเคลียร์กันตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ไม่ต้องมีปัญหาจะได้ไม่ต้องมีวิธีการมางอนมาง้อมาอะไรให้เสียอารมณ์เสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายกัน
ใช่ค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นบทสรุปของเรื่องราวของอาการงอน
อืม
สาเหตุ อาการวิธีการง้อรวมถึงวิธีการป้องกันการแก้ไขด้วย
ค่ะ
เข้าใจเรื่องของการงอนมากขึ้นแล้วใช่ไหม
เข้าใจมากขึ้นแล้วแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเกิดขึ้นในชีวิตตัวเองหรือว่าตัวเองนี่แหละเป็นเพราะว่าเชื่อเหอะการงอนมันต้องมีอะชีวิตคู่อะเนาะเป็นการงอนไม่ว่าจะเป็นการงอนเพื่อเรียกร้องความสนใจงอนเพราะว่าโกรธจริงๆหรือว่างอนเพราะว่าแบบอยากจะให้
อืม ใช่ไหม เออ
feedback แบบตอบรับดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องของคุณแต่ว่าก็งอนโดยพอประมาณนะถ้างอนมากจนเกินไปเดี๋ยวทะเลาะกันนะคะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ เอาละค่ะนี่ก็หมดเรื่องของการงอนแล้วช่วงหน้าจิ๊กซอว์มีเรื่องอะไร
ช่วงหน้าค่ะครั้งที่แล้วจิ๊กซอว์เคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของสิวหัวดำ
อืม อืม
ที่กำจัดมันออกไปยังไงให้แบบได้แต่ว่าสิวหัวดำเนี่ยกำจัดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเรายังมีสิวที่ไม่มีหัว
เฮ้ย
เคยเห็นไหม
สิวผีหัวขาดเหรอ
คือ มา <laughs> สิวไม่มีหัวก็คือสิวที่มันบีบออกไม่ได้ไม่มีแบบไม่มีหัวเลยแล้วมันจะแบบอยู่ข้างในอ่ะอุดตันอยู่ข้างในเขาเรียกว่าสิวไม่มีหัวนะคะซึ่งสิวแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเกิดขึ้นมากเฉพาะคนที่แบบผิวหน้ามันแต่ว่าคนผิวหน้าแห้งก็เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกำจัดมันยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกกันค่ะ
อ๋อ เป็นไงอะ อ๋ออ๋ออ๋อ อุดตันอยู่ข้างใน อ๋อ อืม อืมอืม เออมันจะเป็นไตๆใช่ไหม
เออใช่น่ากลัว
ทำไงอะ